บทที่สิบ พลังแห่งความเงียบ และการอยู่กับปัจจุบัน เคยไหมคะ ที่จู่ๆโลกดูเงียบลง ไม่มีเสียงใดๆนอกจากเสียงลมหายใจของตัวเอง และอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันช่างพอดีเหลือเกิน นั่นแหละค่ะคือพลังของความเงียบ ความเงียบไม่ได้หมายถึงไม่มีเสียง แต่มันคือพื้นที่ว่างในใจ ที่ทำให้เสียงของความจริงได้พูด เพราะตอนที่เราหยุดพูด โลกก็เริ่มกระซิบให้เราได้ยินอีกครั้ง บางครั้ง เราวิ่งตามทุกอย่างเร็วเหลือเกิน อยากทำให้เสร็จ อยากเข้าใจ อยากได้คำตอบทันที แต่จักรวาลมักยิ้ม แล้วบอกว่า ใจเย็นก่อนลูกเอ๋ย เดี๋ยวจะรู้เอง และเมื่อเราหยุด วางโทรศัพท์ลง วางความคิดลง หัวใจจะเริ่มทำงานในโหมดที่สงบ และเบาสบายขึ้น